ส่วนช่วงนี้นะคะมาแลกเกี่ยวกับการปล่อยรถคาราวานกันมั่งต้องบอกว่าเรื่องราวดีๆต้อนรับปีใหม่เลยค่ะ ทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะได้ปล่อยคาราวานรถตุ๊กๆเติมสุขบริการรับส่งฟรีช่วยชาวหาดใหญ่หลังมหาอุทกภัยพร้อมต้อนรับศักราชใหม่ปี 2569 ค่ะ ที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเปิดโครงการรถตุ๊กๆเติมสุขบริการรับส่งฟรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมหาอุทกภัยพร้อมต้อนรับเทศกาลปีใหม่ 2569 ค่ะโดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภานางปิยนันท์สิงห์ทองรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดรักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคการศึกษาภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมค่ะจากสถานการณ์มหาอุทกภัยในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะทำให้ระบบคมนาคมในอำเภอหาดใหญ่ได้รับความเสียหายอย่างมากโดยเฉพาะยานพาหนะส่วนบุคคลที่ได้รับความเสียหายกว่า 20,000 คันกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนักเรียนผู้สูงอายุและก็ประชาชนทั่วไปค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็เลยได้ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการบริการเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาจัดโครงการรถตุ๊กตุ๊กเติมสุขเพื่อให้บริการรับส่งประชาชนฟรีค่ะจำนวน 80 คันบริการในโซนหลักของอำเภอหาดใหญ่นะคะระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2568 จนถึงวันที่ 28 มกราคม 2569 รวมระยะเวลา 30 วันค่ะให้บริการตั้งแต่เวลา 6:30 น.ไปจนถึง 17:30 น.ก็คือตั้งแต่เช้าตรู่เลยจนถึงตอนเย็นผ่านมาตรฐานความปลอดภัยด้วยระบบ Smart GPS Tracking ซึ่งพัฒนารวมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อตรวจสอบพิกัดการเดินรถและก็ใช้ระบบ QR Code Feedback QR Code Feedback เพื่อสำหรับประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้บริการด้วยภายใต้เว็บแอปพลิเคชันรถตุ๊กตุ๊กเติมสุขอบจ.สงขลามุ่งเป้าหมายความปลอดภัยสูงสุดก็คือ Zero Accident ค่ะด้านนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเองนะคะก็กล่าวว่าโครงการรถตุ๊กตุ๊กเติมสุขเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นการช่วยเหลือด้านการเดินทางเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นการส่งต่อกำลังใจและก็ความห่วงใยให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้เมืองหาดใหญ่เนี่ยสามารถกลับมาฟื้นตัวแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งค่ะโครงการนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างของพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะที่รวมกันคืนรอยยิ้มแล้วก็เติมความสุขให้กับประชาชนนะคะในช่วงการฟื้นฟูหลังภัยพิบัติอย่างเป็นรูปธรรมค่ะพร้อมกับมอบสิ่งดีๆต้อนรับเทศกาลปีใหม่ 2569 แบบนี้อีกด้วยนะคะก็